ไกด์เพลงหนุ่มอีสานมักสาวกทมคำร้องทำนองโดยชัยศรีมุกดา เว้าไทยบ่คล่อง วานน้องมาสอนอ้ายแน่ อีพ่ออีแม่ ของอ้ายเพิ่นเป็นคนอีสานก็ได้อยู่ติ ถ้าหากพี่นั้นต้องการแม่น้องเป็นคนอีสานส่วนคุณพ่อคนกทม ขอถามได้บ่ คนบ่หล่อคืออ้ายคนนี้ หากอ้ายอยากสิมี มีแฟนคนงามๆคือน้อง บ่ต้องมาถามผู้สาวงามๆคือน้องคนนี้หากน้องสิมีแฟนทั้งทีหน้าตาต้องดีต้องทั้งรวยทั้งหล่อ พ่อเจ้าห่วงบ่นอ ก็ห่วงคักละนออ้ายจ้าแม่เจ้าละห่วงเจ้าบ่นาก็ห่วงคักละนออ้ายจ้า อ้ายขอเป็นแฟนได้ไหมน้องจ้าพ่อคงบ่ว่าแม่คงบ่เที่ยง เลี้ยงได้บ่อ้าย โตน้องกินเก่งคักแน่ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเลี้ยงน้องบ่ให้อดอยาก หากน้องโอเคผู้บ่าวคนเทคืออ้าย สิให้น้องสามวัยกินอยู่สบายบ่ให้อดอยาก